สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่กับเกม Duel Adventure นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย เปิดใน สโตร์นอกนะครับ เป็น store ของ US นะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะครับ โอเค เริ่มมาเดี๋ยวตั้งชื่อตัวละครก่อนเลย เรียบร้อย เข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกมจะเป็นยังไงนะ เอาล่ะ เข้าสู่ตัวเกมกันแล้วนะครับโอ้โหภาพตัวละครแบบอนิเมะน่ารักเลย เฮ้ย ภาพสวยเลย นี่เจอกับพวกเหล่าหุ่นยนต์นะ เฮ้ย ตัวพระเอก แล้วก็มีตัวสัตว์เลี้ยงด้วยอะ แอชเชอร์กับ อีกตัวชื่ออะไร เซราฟีน่าเหรอ ไอ้เจ้าเม่นนี่ชื่อโจนา ลักษณะก็จะเป็นเกมแนวจัดทีมนะครับ ต่อสู้ในระบบ Idle นะ นี่สู้เองอัตโนมัตินะครับ สามารถเลือกยิง skill ได้นะ เปรี้ยงเขาให้ เจอบอสแล้ว ตรงนี้มีเนื้อเรื่องด้วย เจอกับจูเลียน เรียกหุ่นยนต์วอลคานัสออกมาแล้ว นี่เนี่ย skill ดาบ ฟืบโจนาช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ เฮ้ยพวกเราหลบมาก่อน พวกเราหลบมาก่อน อันนี้ buff ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็น skill debuff โอ้โห เราสามารถกดใช้ skill ได้นะครับ นี่เลส skill drag it อ๋อ คือใช้แบบอย่างนี้ก็ได้ลากวงได้นะ นี่แน่ลูกตุ้มสายฟ้า combo เข้าไป combo เข้าไป ไม่รู้ละมันมี combo เราก็ combo ไป นี่21 combo 3เบรกเรียบร้อย โอ้ สามารถเบรกศัตรูได้ด้วย skill ด้วยนะ คือพอมันจะ ulti เราเบรกมันได้ เฮ้ย สนุกเจ๋ง โอ้เพลงก็อย่างเจ๋งเลยนะ ชนะผ่าน3ดาวนะครับ เข้ามาสู่ หน้าเราเชื่อหรือยัง ยังสินะ เป็นเนื้อเรื่องต่อ ไปผจญภัยกันต่อนะครับ นี่อันนี้จะเป็นแบบแมปแผนที่นะ แต่ยังดูแบบชัดๆไม่ได้ ส่วนแรกนี่คือซิลวาร์นะ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปต่อเมดิน่านะครับ โอ้ มี stage ต่างๆด้วย การลงมีพลังงานไหมนี่ไงพลังงานเป็นกุญแจนะ3กุญแจ เฮ้ยเกมเจ๋งนะ ถือว่าดีเลยนะ ภาพสวยเพียงเพราะนะครับ เพลินๆเลย แต่อันนี้เปิดใน สโตร์นอกนะ ก็ ต้องเล่นผ่านไอ้นี่นะ ของผมเล่นผ่านคูแอปนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ว่ารู้สึกว่าจะต้อง login ID คูแอปเลยแหละ นะครับ น่าจะรีไม่ได้แบบนี้ ถ้าอยากจะรีไม่แน่ใจว่าต้องไปหาพวก APK หรือเปล่านะ อ๋อ จริงๆมันมีระบบ auto skill นะเนี่ย แต่เปิดได้ตอน 1-3 แล้วก็เร่งความเร็วได้นะครับ โอเค เอ้ย ลืม buff สาดเข้าไป สาดเข้าไป ฟาดเข้าไป เอาโดนฟาดใส่ตัวเราเองนี่หว่า บอสหายไปไหนแล้วหาไม่เจอ เอ้ย เดี๋ยว ทำไมบอสมันตะมุตะมิจัง มีแต่หัวไอ้ฝง มีหัวแล้วมีดอกไม้ด้วยว่ะ นี่เนี่ยฟาดก่อน ลดศัตรู ไม่รู้ทำอะไร อัตติอีกที เอานี่มันตัวเรานี่หว่า <laughs> บอสถูกกระทืบจนงง นี่ช็อตไฟฟ้านี่แหละ อันนี้น่าจะเป็น skill heal ป่ะ อ๋อ นี่ไงเป็น heal พวกเราจริงด้วย โอเค ตรงนี้ auto ได้ไหม ยังไม่ได้นะ เฮ้ยแย่แล้วโดนหนักแน่เลย ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ เฮ้ยศัตรูเพียบเลยอ่ะ เมื่อกี้รู้สึกจะ ulti มันมือไปหน่อย หมดไงหมด เดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าไหม เอาฟาดไปแล้ว ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เฮ้ยถือว่าเกมภาพสวยดีนะ แล้วก็ระบบโอเคนะครับ มันไม่ใช่เชิงว่า idle ซะทีเดียวเพราะว่า เราต้องมา วาง skill อะไรแบบนี้ด้วยนะ เวลาด่านยากๆนะครับ แล้วก็การจัดทีมเนี่ย อ่ะ ถึงด่าน 1-2 นะ Forgotten Possibility <laughs> อ่านมั่วเลย อ๋อ นี่ไงมันจะมีแบบว่าโดนตัวไหนบ้างใช่ไหมนี่ไง ถ้าโดนมันจะขึ้นสีแดง ไม่เอาอ่ะ ยกเลิก ตีธรรมดา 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 โอ้ศัตรูมาเรื่อยๆเลย เล่น2ตัวได้ไหมไม่ได้เหรอเอ้ยได้นี่ไง เออ โอ้โห เสียดายมันโผล่มาอีกตัว นี่เนี่ย บัฟไปซะ โอ้ ตัวนี้ถ้าจะโหด 3ตัวโดนไหม นี่เนี่ย ฟาดมูเรียบร้อย เอาแย่แล้วเราติดมืน ติดสตันซะเอง ไอตัวนี้เก่งอ่ะ ออกเหรอ อย่างนี้มันต้องฮิล เรียบร้อยนะครับ เข้าไปเจอบอส เป็นไอ้เจ้าเม่นเหมือนกัน สติง แย่แล้วบอสมันมี skill อะไรไม่รู้ขึ้นเบรกไปแล้วนะครับ โอ้นี่ไงก็คือเบรกตอนนี้ได้ แล้วมันก็จะล้มนะ งัดขึ้นมา ฟาดฟาดอีกทีหนึ่ง สายฟ้า เดี๋ยวเก็บเกรดไว้ก่อนเก็บเกรดไว้ก่อน ฮิวนิดนึงฮิวนิดนึง เก็บไม้ตายตัวเอกไว้ก่อนเฮ้ยนี่ไงจังหวะนี้ ไม่ให้มันแย่แล้วมันต้องใช้อันแรกแน่เลยสำหรับเบรก โอเค พอจะเข้าใจระบบมันขึ้นอีกนิดนึง ว่าแต่ตอนนี้ auto ได้ยัง <laughs> 1-2อันนี้ต้องเก็บไว้รอให้บอสมัน skill ก่อนนะ อ้าวบอสตายไปแล้วนะครับ ได้รับของรางวัลเป็น Vitality Orb เอ้ยเกมนี้ต้องหาพวกอง orb ด้วยเหรอเอ้ยเจ๋งนี่ไงใส่ orb ได้ด้วย เฮ้ยถือว่าเกมดีเลยนะ ตรงนี้จะเป็น Time of Prophecy นะครับ Prophecy Prophecy ไหม ก็จะเป็นของรางวัลน่าจะเป็น อ๋อเป็น Tome of Prophecy น่าจะเป็นการผ่าน quest ต่างๆนะครับเนี่ยเคลียร์ไป2ซิวัตถ้าเคลียร์ครบด่าน9ซิวัตก็จะได้เพชรตามนี้นะก็จะจบ chapter 1นะโอเคเคลียร์ chapter ได้เพชร เฮ้ยเจ๋งเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นระบบการสุ่มกาชานะ summon นะครับโอ้ตัวละครน่ารักเลย มีน้องเถิก2เถิกเลยมา ทำไมตัวละครหญิงเกมนี้มันเหม่งขึ้นไปเยอะ ไม่สิจะไปบูลลี่เขาไม่ได้ เอ้ย น่ารักเชียร์ อารังนะ4ดาว เป็นน้องขาอวบนะเห็นแล้วอยากกินน่องไก่ โอเคตัวนี้เป็นตัวพัดนะครับ มาน้องน่องไก่ของเรา ลากลงมา ลากไม่ติดโอเคได้แล้ว เอาจริงเกมนี้ผมรู้สึกได้ว่าเคยเล่นใน store อื่นมาแล้วทีหนึ่งแต่ว่า น่าจะไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษนะตอนนั้นก็เลยไม่รู้เรื่อง พอจะจำได้ที่มันลิงก์กัน4ตัวนี่แหละ โอเคลุยต่อ คือ skill ulti เราใช้ได้เลย นะแต่ว่าเอาไอ้นี่หนี มันวิ่งหนีทัน แต่ว่าไอ้ skill break เนี่ยต้องเก็บไว้ สำหรับเวลาบอสมัน ulti ใช่ป่ะ ตีเนี่ยสายฟ้า อ๋อเป็นกอบลิน สับเข้าไป ฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้นี่ใช้ skill combo ของอารังได้ นี่ไงเจอบอสแล้ว Right tap button ก็จะเรียกอารังออกมา โอ้โหออกมา โชว์พลังน่องไก่ <laughs> เข้าไปเจอบอสแล้วเอ้ยนี่มัน คาปิบารา คาปิบาเรียนคาปิบาราคิน เฮ้ยแย่แล้วมันเจออติ สับมันขึ้นไปก่อนเบรกไว้เบรกไว้ไม่ให้สับลูกน้องมันไม่ล่ะ มันยังไม่ตายเหรอเอาสายฟ้าลุมเข้าไปไม่สับเข้าไป มันจะหนีไปไหนแล้วมันหนีไปไหนมันนี่ ไอ้คาปิบาร่า ไอ้กะปิ นี่เนี่ยกะปิบาร่ากะปิน้ำปลาเอ้ยแย่แล้ว เบรกมันนี่เนี่ยส่งน้องเม่นไปเบรก บอกแล้วว่าจำได้แล้ว เก็บไว้อีกหนึ่งเกตฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนเดี๋ยวไอ้กะปิบาร่านั้น ต้องรอ มันขึ้นเกตอติมันก่อน เฮ้ยนี่ไงสับก็ให้เรียกอารังมาเซิง นี่ล่ะเจอพลังของน้องไก่เข้าไปถึงตาย โอ้ถือว่ามันมากนะเกมนี้นี่แค่แบบลองเล่นเองนะ เฮ้ยเกมนี้ดีถือว่าโอเค เยี่ยมเลยอ่ะคือใครที่แบบยังไม่มีเกมเล่นช่วงนี้นะ เอาเกมนี้มานั่งเล่นได้เลย โอ้ยจบด่านมีไอ้นี่ด้วยตั๋วสุ่มนะครับ Normal Summoning อ๋อ Level Up แล้ว ก็พอ Level Up เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มพลังงานเนอะ Max ของ Energy นะครับซึ่งเกมนี้มันแทนด้วย รูป กุญแจนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีฟรี summon ด้วยเหรอ ยังไง อ๋อฟรีวันละครั้งแล้วก็ตรงนี้เป็น ระบบ summon ต่างๆนะครับ โหมีหลายอันเลยอะจูเลียน comeback capture นาตาเลีย summon จิน summon ทราก้า normal summon แต่ว่าต้องใช้เพชรถึง 3,500 นะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าเขามีอะไรแจกบ้างเดี๋ยวขอสุ่มฟรีทีนึงก่อน ได้เทียนจินเป็นตัวปีศาจที่ถือ เครื่องดนตรีนี้อะไรซอป่ะ ซออู้ซอรี่ นั่นแหละ โอเค ไปดูซิว่ามีอะไรแจกบ้าง อันนี้ไปเติมเงินครั้งแรกนะครับได้ตัวละครระดับ5ดาวอินกริดนะ โคแอนเทคโนโลยีเกิร์ล โอ้โห แล้วก็มีตัวพวก4ดาวไอ้พวกนี้เอาไว้กินแน่เลย นะครับอันนี้เป็นของเติมเงินครั้งแรกที่แบบเสีย 0.99 เหรียญก็คือ30 กว่าบาท นะแล้วก็อันนี้14 เหรียญนะครับได้ แอนลินเซ่เหรอ Fairy Queen นะครับ ตรงนี้ชื่อมันเขียนแล้วแบบ มองไม่ค่อยชัดเลย มันแบบ ตัวอักษรมันลงมาข้างล่างไง นั่นแหละ นั่นแหละ น่าจะเป็นประมาณนั้น ทีนี้ไปดู อย่างอื่นบ้าง Seven Day อ๋อ ช่วงเติมเงินครั้งแรก อันนี้ได้เป็นตั๋ว ตัวสีทองนะ ตัวสีทองนี่คือ Legendary Summoning Scroll นะครับ น่าจะได้ตัวที่ดีขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นพวกแพ็ครายเดือนนะ มี 29.99 USD อันนี้นี่ก็เกือบพันแล้วนะ แล้วก็ 44.99 แล้วก็ 99.99 โอ้ถือว่าเรียกตังค์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือรายเดือนนะ มีตั๋ว Superior Summoning ให้ 5 ใบ อันนี้ได้ 2 ใบ แล้วก็อันแรกสุดได้ Purchase ได้ Legendary Summoning มาอีก 1 ใบเนอะ ถือว่า เติมรายเดือนเยอะ และนี่เป็นพวกแพ็คเพชรนะครับ แล้วก็นี้เป็นแพ็คขายของ skill รากูล แสนโก ruby and key อันนี้ได้พวกกุญแจ แล้วก็ได้ skill รากูล แล้วก็โก key โอ้ถือว่าของเติมแพง เอาเรื่องเอาเรื่อง อ่ะ ตรงนี้คืออะไร 100 Superior Summoning Scroll มันแจกเป็นตั๋วสุ่มธรรมดานะครับ 100 ใบเนอะตรงนี้ แล้วก็ มีของรางวัลแบบรายสัปดาห์อีกเรื่อยๆ คือแสดงว่าเกมนี้เล่นเรื่อยๆก็ได้ใช่ไหม แต่ยิ่งเติมยิ่งโหดยิ่งเทพนะครับ โอเค ตรงนี้เป็น quest ที่เราเคลียร์เมื่อกี้ ผ่านด่านก็รับของได้ นี่ไงของรางวัลมาแล้ว ตั๋วกาชา 100 นะครับ แล้วก็กุญแจ 50 นี่เป็นพลังงาน เอาเวนกลับไปรับมา ล้นเลยทีนี้ มาลองสุ่มตั๋ว ตั๋วธรรมดาเนี่ยมันน่าจะใช้ในตู้ของ normal เนอะ ใช่ป่ะ โอ้แล้วก็ตรงนี้มีบอกว่าการันตี 5 ดาวนะ ในครั้งแรกนะครับ โอเค อันนี้เป็นตั๋ว Superior ตั๋ว summon โอเค นี่ไง แต่ถ้าใช้เพชรนี่การันตี 5 ดาว มีไหม5 ดาว เหมือนจะไม่เห็น Open All ไปก่อนรอบแรก ได้ตัว4ดาวมาเพียบเลย มีคาดิสนะ นี่ น่ารักเลยถือหนังติ๊กด้วย เป็นตัว buffer นะครับ แล้วก็ เฮ้ยมีคาดิส2ตัว คาดิสตัวนี้ก็ถือหนังติ๊กเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้โซเฟีย4ดาว เป็นน้องแว่นที่พกปืน โอเค สุ่มต่อละกัน อ๋อ ตรงนี้เป็นเนื้อเรื่องขึ้นมาอีก เหมือนจะมีอะไรพิเศษเปล่า เอ้ยได้5ดาวมาแล้ว1ตัวนี่ไง อ๋อ ดู4ดาวก่อน ได้ไทเลอร์มานะครับ เป็นตัวธนูธนูเบลิ่มเลย เป็น attacker แล้วก็ตัว5ดาวที่เราได้มาคือใคร ปึ๊บ เคอ คืออะไร <laughs> เคอเป็นหมีเหรอ โอ้ ตัวนี้เป็นหมีนะครับ อินัวแคลน เป็น faction เป็นหมีนักสู้นะ เป็นสายกระดาษเอ้ยเกมนี้มันมีสัญลักษณ์แบบ ค้อนกระดาษกรรไกรตัวนี้เป็น breaker นะเอาไปสู้บอสน่าจะดีป่ะ เพราะว่าต้อง breaker บอสอะสุ่มต่อนะครับ มีแจกให้สุ่มเยอะก็สุ่มไป รอบนี้ไม่ได้5ดาว มันต้องมีแบบเป็นเนื้อเรื่อง story มาแน่เลยไทเลอร์อีกแล้วนะ4ดาว ยังไม่มีเลยเอ้ยได้5ดาวนึกว่าจะต้องแบบมีทุกครั้ง5ดาวมาอีกแล้ว เปิดมาดู ได้จูเลียนนะครับจูเลียนนี่คือ โอ้ปืนคู่นะ จูเลียน ภาคโดยทาจิวนะชิโนสุเกะ เป็นตัว debuffer แล้วก็เป็น attacker ในตัวด้วยนะเอ้ยถือว่าโอเค ดูเข้าท่าเข้าทาง สุ่มต่อ มีอีกไหม5ดาว <laughs> ออก4 2ตัว เฟยาน แล้วก็ซีซ่านะเฟยเยนนี่เป็นตัว debuffer เหมือนกันโอ้โหเป็นน้องนกเซิงมาเลยเซิงเกมนี้นี่ชอบเซิง ซีซ่านี่เป็น Goblin King เป็น healer ว่ะ คือ Goblin เป็น healer นี่แบบแปลกมากเลย เอาเป็น5ดาวตัว damage หมู่หรือ heal สักตัวน่าจะดีนะเนี่ย อาจจะได้หรือเปล่าเฟยยานอีกแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้อิซัก ไอแวนโอ้โหมีรถบังคับด้วยเอ้ยเดี๋ยวมันมีชีวิตเหรอ ยังไง <laughs> เป็น breaker กับ debuffer แล้วตัวนี้โชว์ เป็นนักดาบเอาเป็นง้าวครับ debuffer ง้าว โชว์หรือชาว จะมี5ดาวอีกไหมอ่ะอีกสักตัวหนึ่ง มีไทเลอร์อีกแล้วไทเลอร์นี่เป็น attacker นะที่เราดูไปเป็นตัวธนู แล้วก็ไอ้นี่อานาชีเป็นตัว breaker กับ debuffer โอ้มีมือด้วย ไอ้นี่มันลูกของโยมินี่แหละ <laughs> ใครเคยดูมั้ง โยมิเผ่าปีศาจ โอ้โหอันนี้4ดาวล้วนๆเลย เริ่มรู้สึกถึงความเกลือ ได้เซียร่า ไอ้ตัวนี้ขี่หมามาด้วย เป็น attacker กับ buffer นะครับ โอเค ยังไม่หมดอีกตัว <laughs> ที่ก็แจกมา <laughs> เยอะเหลือเกินเอ้ยได้5ดาวแล้วเว้ย2ใบด้วย เอาเว้ย เปิดมาดูดิ อัคแฮนเอ้ยอัคแฮนเอ้ยเกมนี้ผมเคยเล่นตัวเนี้ยติด tier โหดๆเริ่มต้นจำได้ตัวเนี้ย อัคแฮนนะครับเป็น Attacker กับ Breaker แล้วก็ตัวนี้เป็น Attacker กับ Breaker เหมือนกันคือฮาคาชา โอ้เป็นสายดาบเหมือนกัน โอเค โอเคแล้วอะ ตัวแล้วเหลือมั้งเนี่ย ก็สุ่มไปเรื่อยเลย เพราะเดี๋ยวเมื่อกี้มันสุ่มไปกี่ครั้งเนี่ยอ๋อตอนนี้เหลืออีก10ใบ10ใบสุดท้ายนะครับ โอเคลุยต่อดิ10ใบสุดท้ายขออีกตัวไหม5ดาว โอเคไม่ได้นะก็สรุปแล้วได้มา จาก100ใบเนี่ยได้มา4ตัวนะครับ ถือว่าใช้ได้ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเอาเพชรมาสุ่มนะก็จะได้การันตี5ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับสุ่มตู้ไหนก็ได้ อยู่ที่ว่าจะเอาตัวใคร รู้สึกมันไม่มีรายละเอียด detail ตู้ให้ดูเลยเนี่ย คืออยากดูว่าอันนี้มันมี ตัวอะไรอยู่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย ดูไม่ได้เลยอะ ถ้างั้นแสดงว่ามันต้องไปดูที่หน้าแบบฮีโร่รวม ถึงอาจจะเห็นบางตัวที่แบบเรายังไม่มีในทีมใช่ป่ะ นะนี่ไง นี่ on team แล้ว on team แล้วที่ยังไม่มีมีไหม ไม่เห็นเลยอะ <laughs> ไม่เห็นเลยว่ะ อันนี้มันน่าจะโชว์แค่ตัวในทีมเรา นี่ไงเจอแล้วเกี่ยวกับ faction นะครับของทีมเนอะแล้วก็ตัวละครต่างๆนะครับอันนี้จะเป็น Destiny เนอะ Silvast Council ก็คือพวกนี้เราได้มาตัวเดียวนะครับตัวอื่นมีไหม Silvast Council นี่เป็นรูปพระอาทิตย์เนอะมีตัวเดียวแล้วก็ Medina Kingdom นะครับก็จะเป็นรูปอันเนี้ยเหมือนมงกุฎแต่ว่าตะแคงข้างเรามีแต่ตัว3ดาวอะนะแล้วก็อินัวแคน ได้หมีมาตัวหนึ่ง ทีมกระจายมากแล้วก็อันนี้เป็นจินเอ็มพายจินเอ็มพายนี่เป็นสัญลักษณ์เหมือนจีนิดนึงได้มาตัวเดียวเหมือนกันแล้วก็ทราก้ายูเนียน ทราก้ายูเนียนได้ตัวนี้มาตัวหนึ่งเหรอ เฮ้ยเราได้มาตอนไหนวะ5ดาวด้วยเหรออ๋อใช่ใช่ตัวปืน โอ้ทีมนี้แบบแตกกระจุยกระจายมากนะครับแล้วนี่พวก EDC เป็น Material นะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวก็ไปจัดทีมแล้วกันนะครับ ตรงนี้รับเพชรได้มั้งรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้มาแล้วเนี่ย ได้เพชรนี่ไง claim all มาแล้วนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจัดทีมก่อนถ้างั้นช่วงแรกก็ยังไม่ต้อง faction หรอก ตำซั่วไปโลด <laughs> ตัว heal ต้องมีใช่ไหม โอ้แต่ตัว heal ต้องใช้ดิ เราคงไม่เอาราชากอบลินมา heal มั้งโอ้แต่ว่าอันนี้ส่งดาวยังไง ดาวเยอะมันน่าจะเก่งกว่าป่าวะ <laughs> ไม่รู้สินะ มาลองดูลองดู อันนี้ลงไป แต่รู้สึกว่า Breaker Attacker Breaker มันจะเยอะมาหรือเปล่า แล้วตัวนี้ก็เป็น Breaker เหมือนกัน Breaker ผมว่าแม่งเยอะไปว่ะเอาตัวนี้ออกแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่มี damage เอาจูเลียนมาแทน แล้วก็สุดท้าย เอาอย่างนี้ก็ไม่มี heal บ้า ยังไงดี แต่ก็อยากใช้ตัว heal แล้วก็ตัว อากาชานี่เอาไปเป็นตัว เบรกแบบนี้แล้วกัน ผมต้องใช้ตัว heal บ้างแหละ นี่ไง healer ผสม attacker พี่หมีนายต้องพักอ่ะ โอเคทีมแบบนี้ละกัน เป็นค้อน2ตัวไม่รู้จะ work เปล่า ไปลุยด่านดีกว่า adventure กันเถอะ คือเกมนี้นอกจากลุยด่านธรรมดานะมันมี airship นะครับตรงนี้น่าจะเป็นแบบส่งไปหาของหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็อันนี้เป็น arena เดี๋ยวต้องรอเล่นสักพักหนึ่งก่อนนะถึงจะปลดล็อกนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องการลง faction boss นะครับ นี่ไงโอ้โหอย่างเท่เลย นะแล้วก็ มีในส่วนของ Secret Dungeon นะครับแล้วก็มีโพสิตตรงนี้อีกนะเป็นด่าน dungeon ท้าทายนะครับ คือเกมมีรายละเอียดให้เล่นเยอะมากอันนี้กัปตันแจ็ค Festival โอ้มีมินิเกมให้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวขอลุยด่านธรรมดาก่อน นี่แหละ บวกไป อ๋อนี่ไงเมื่อกี้มันมีขึ้นโชว์มาว่า ไอ้พวกตัวเล็กๆอ่ะ material มันสามารถเอามาเป็น ให้ตัวหลักกินได้เพื่อเพิ่มเลเวลนะ อ่ะเข้าไปเจอบอสกอบลินแล้ว นี่มัน Shaman Goblin นี่หว่า Dark Sorcerer ว่ะ นึกว่าเป็น Shaman นี่ยังไง นี่แน่ จะหนีไปไหนลุม เอาตายแล้วเหรอโอ้โหไม่ต้องเบรกเกอร์อะไรเลย ตัว5ดาวมันโหดจริง เทพสามตา โอ้เจ๋งนะเกมนี้อ่ะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเราจบไปเท่านี้ละกันนะสำหรับเกมนี้เนี่ยหากใครอยากเล่นนะครับก็ต้องไปโหลดเอาในไอ้นี่นะ คูแอปนะครับหรือไม่ก็ไปหา APK นะเพราะมันเป็น store นอกนะครับ store ไทยไม่มีเนอะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับหากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยว คลิปหน้ามาแนะนำเกมใหม่ๆสนุกๆให้เล่นอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ